สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการพูดคุยเนาะกับคนที่ได้ผ่านการเข้าร่วม CodeCamp ครั้งนี้มานะคะ วันนี้เราก็ได้อยู่กับพี่ต้นนะคะ เป็นบุคคลที่ได้ผ่านการอบรมในคอร์สนี้ของเราเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนาะแนนอยากจะแบบ
ได้
รู้จักพี่นิดนึงก่อนแล้วกันเนาะว่าแบบว่าก่อนที่พี่จะมาเข้า
อ่า
CodeCamp ครั้งนี้ค่ะพี่ต้นทำอะไรมาก่อนนะคะ
พี่เพิ่งเรียนจบนะครับเพิ่งจบมาหมาดๆเลยแล้วก็
ค่ะ
ได้เข้า CodeCamp เลย
แล้วจบทางด้านไหนมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
พี่จบทางสาขาไอทีครับ
ค่ะ
ค่อนข้างตรงสายพอดี
อ๋อก็คือตรงสายเลยใช่ไหมคะโอ้โหดีมากๆเลยนะคะแล้วอะไรอะคะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้แบบเราได้มาเรียนที่
ใช่
CodeCamp อะค่ะ
เป็นเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าในมหาลัยไม่ตอบโจทย์พอรู้สึกว่า skill ตอนนั้นอ่ะมันทำงานไม่ได้ เลยต้องหาที่เรียนเพิ่มเพื่อให้มีประสบการณ์มากขึ้นครับ
ค่ะ แล้วแบบว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเรียนไปด้วยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตอนเย็นเนี่ยก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะทำไมถึงแบบอยู่ๆพี่ต้นถึงแบบมาเรียนเสริมอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่า จริงๆคือการเรียนในมหาลัยบางทีมันไม่ตอบโจทย์ในการทำงานจริง เลยต้องหาวิชาเพิ่มขึ้นจากการ
อื ม
คอร์สต่างๆหรือไม่ก็ในเว็บไซต์หาความรู้เพิ่มเติมครับ
ค่ะ ค่ะรู้สึกว่าแบบมันเหมือนอุดรอยรั่วเราใช่ไหมคะเหมือนเราไม่รู้ส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอามาเติมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วก็คือแล้วพี่ต้นเนี่ยได้ทราบข่าวมาจากที่ไหนอะคะ
นี้เห็นคนแชร์ใน Facebook ครับแล้วก็รู้สึกสนใจเพราะว่ามันแบบ มันช่วยเพิ่มความรู้ให้เราได้
ค่ะแล้วก็คือคนที่แชร์นี่ก็คือเป็นเพื่อนหรือว่ายังไงคะ
เป็นคนรู้จักในเฟซครับ
อ๋อเป็นคนรู้จักแล้วก็คือเพื่อนได้เข้ามาร่วมด้วยไหมคะจากที่ได้แชร์
ใช่ครับ เพื่อนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เข้ากันครับ
ค่ะก็คือ
มีผมคนเดียว
อ้าวทำไมอะจริงๆเพื่อนเป็นคนแชร์นะแล้วทำไมเราถึงแบบสนใจอะคะ
อืม ส่วนใหญ่เพื่อนจะไม่ค่อยไปทาง gaming กันจะไปทาง network กันซะมากกว่าครับ
อืม ค่ะแล้วก่อนที่จะแบบพอเห็นโพสต์แล้วเนี่ยพี่ต้นใช้เวลาในการตัดสินใจเนี่ยในการมาสมัครเนี่ยนานไหมคะ
สักพักหนึ่งครับเพราะว่า CodeCamp ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นการเรียนแบบ
ค่ะ
full time จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็น
อื
ทำให้ต้องใช้เวลาคิดนิดหนึ่ง
ม ค่ะ
สุดท้ายก็ตัดสินใจไปเรียนเพราะว่าต้องการความรู้ครับ
อืมโอ้โหดีมากๆเลยนะคะแล้วพี่ก่อนหน้าเนี้ยค่ะที่พี่ต้นจะมาเรียนที่เนี่ยพี่ต้นเคยแบบลงเรียนของคอร์สอื่นมาบ้างไหมคะ
จะมีแต่เรียนออนไลน์ครับแต่เรียนเป็นคอร์สตรงๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีครับ
ค่ะ อืมก็คือเหมือนกับว่าเราศึกษาเองใช่ไหมคะหาข้อมูลเองมาก่อนด้วยใช่ไหมคะโอ้แต่ว่าดีมากๆที่แบบของพี่ต้นได้ตรงสายมาเนาะแล้วอยากถามถึงเรื่องการใช้ชีวิตในค่ายแคมป์ดีกว่าค่ะว่าแบบว่าเราได้ใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในแคมป์ตอนที่แบบเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ สนุกครับอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็อาจารย์ก็สอนดีแล้วก็อาจารย์เขาค่อนข้างทุ่มเทในการสอนกับนักเรียนทุกคนครับ
ค่ะ อืมแล้วแบบรู้สึกว่าเนื้อหาในการที่แบบตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแน่นเกินไปหรือว่าแบบกำลังพอดี
ก็บางทีก็มีเร็วบ้างแต่ก็ ถ้าเกิด เขาค่อนข้างถามเพื่อนหรือถาม TA อะไรพวกนี้ให้ตามทันครับ
อ๋อค่ะโหดีมากๆเลยนะคะแล้วคือที่สำคัญเนี่ยเราได้รู้จักหลากหลายอาชีพด้วยใช่ไหมคะซึ่งบางคนเนี่ยก็ไม่ได้แบบเรียนทางด้านนี้มาใช่ไหมคะอย่างเช่นแบบที่เราได้พูดคุยกันเมื่อวานใช่ไหมคะก็จะมีพี่เขาที่แบบว่าเรียนทางด้านศิลปภาษามาแล้วก็แบบมาลงคอร์สนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เห็นมีหลายอาชีพเลยครับที่มา
ใช่หลายอาชีพเนาะที่แบบว่าเราไม่ได้มีพื้นฐานแต่ก็สามารถที่จะเรียนได้เนาะก็แล้วก็
ใช่ครับ
CodeCamp เนี่ยในความคิดของพี่ต้นเนาะพี่ต้นคิดว่าแบบแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างนะคะ
อืมสอนให้ทำงานได้จริงครับ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่สอนเนี่ยสามารถเอามาทำงานได้เกือบทั้งหมดเลย
อืแล้วปกติเนี่ยพี่ต้นเนี่ยเคยดูคลาสที่อื่นมาก่อนไหมคะ
เอิ่มยัง ไม่ได้ดูเลยครับแต่ก็เห็นที่แรกแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็มาลงเรียนเลยครับ
ค่ะแล้วมันมีส่วนที่แบบว่า พี่ต้นแบบประทับใจไหมคะหรือว่าแบบพอเราได้ไปลงคอร์สเรียนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยส่วนนี้เราประทับใจอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังอะค่ะเอาสักสามอย่างก็ได้หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้
อะไรนะครับ ที่
ประทับใจ
อืม
ในการเข้าร่วม
อาจารย์ทุกคนเป็นคนที่มีความสามารถครับมีความสามารถมากๆแล้วก็
ค่ะ
คนในค่ายตอนนั้นเป็นกันเองมากครับ
ค่ะ
สนิทกับทุกคน แล้วก็
ที่ค่ะ
อืม ไม่รู้สิครับผม
connection ไหมคะที่สำคัญเลย
ใช่อันนี้ connection มากสำคัญมากครับ
ค่ะเรียน CodeCamp ต่างกับที่เคยเรียนออนไลน์ยังไงบ้างอ๋อที่พี่เคยบอกแบบเหมือนพี่เคยหาข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือ อย่างในออนไลน์ใช่ไหมครับเราจะไม่สามารถปรึกษาใครได้เลยเมื่อติดปัญหาเราจะ
ค่ะ อืม
หาทางออกไม่ได้ถ้าหาทางออกไม่ได้เราก็จะตันอยู่อย่างนั้นแต่ว่า
ค่ะ
ตอนเรียน CodeCamp เราสามารถมีอาจารย์มี TA ที่คอยให้คำปรึกษาได้ครับ
อ๋อเหมือนกับพอเราสงสัยอะไรเราก็สามารถที่จะถามได้เลยเนาะใช่แต่ว่าก็คือการที่เราศึกษาเองที่บ้านก็เป็นข้อดีดีกว่าแบบเราไม่ได้ศึกษาหรืออะไรเนาะแต่ว่าถ้าอยากจะแบบดีกว่านั้นหรือแบบอยากจะก้าวไปมากกว่านั้นก็แบบโรงเรียนกับเราแล้วเราก็จะมีผู้ที่รู้ใช่ไหมคะคอยให้คำแนะนำตลอดเลยใช่ไหมคะแล้วแบบชีวิตหลังจากที่แบบเราจบคอร์สนี้ไปอะค่ะรู้สึกว่าเราแบบเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะอยากจะแชร์หน่อย
ใช่ครับ ดีครับใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ มีความรู้เพิ่มขึ้นครับแล้วก็มี
ค่ะ
connection มากขึ้น จนได้มาทำงานที่นี่
อืม ค่ะแล้วก็แบบมีการปรับการใช้ชีวิตมากไหมคะ
ใช้ชีวิตนอนน้อยครับช่วงนี้
<laughs> นะคะ
งานมาเต็ม
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อแบบคนไหนเอ้ยกำลังแบบลังเลอยู่อะค่ะว่าแบบจะเข้าร่วมกับของเราดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้พี่ต้นเนี่ยช่วยแชร์ให้น้องๆฟังหลายคนอะอาจจะยังแบบงูกักยังแบบกักกักอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือถ้าเกิดสนใจที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คอร์สเรียนแบบที่มันสอนโดยตรงจากโปรแกรมเมอร์โดยตรงมันทำให้คุณเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีได้ครับและมีความสามารถในการทำงานจริงได้
อืม ค่ะแล้วบอกว่าแบบก่อนเรียนอย่างเงี้ยก่อนที่เราเรียนแล้วก็หลังจากที่เราเรียนเนี่ยรู้สึกต่างไหมเอาก่อนแล้วกัน ก่อนที่เราจะเรียนแหละพี่ต้นรู้สึกยังไงบ้าง
อืมก่อนเรียน
พอเราลงคอร์สไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะแบบเรียนได้ไหมอะไรเงี้ยความรู้สึกตอนที่แบบก่อนเรียนนะคะ
ก่อนเรียนใช่ไหมครับก็อาจจะมีกังวลมากครับว่ากลัวที่ว่าเนื้อหาที่จะสอนมันยากเกินไปแต่ว่า
อืม ค่ะ
พอได้เรียนก็คือในช่วงแคมป์แรกอ่ะเขาปูพื้นฐานตั้งแต่ การเขียนแรกๆเลยครับตั้งแต่การตัวแปรและพวกนี้ตั้งแต่เริ่มแรกจน สามารถใช้ Node ใช้ Java React ได้ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้าง
อืม รู้สึกมีความรู้เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะนี่จากทางบ้านเนาะมีคนถามมาว่าที่เรียนไปคุ้มกับราคาค่าคอร์สไหมคะแบบมีคนกำลังลังเล ให้พี่ต้นได้ตอบเลยคนที่ได้ลงคอร์ส
สำหรับผม ผมคุ้มนะครับผมได้ความรู้ได้ connection จนมีที่ทำงานมี ตอนนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตก็โอเคแล้วครับ
ค่ะเนาะก็ที่สำคัญเนี่ยได้จากที่นี่เลยส่วนหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากจะให้พี่ต้นเนี่ยให้คำคมกับตัวเองละกัน
คำคมโอ้โห
สามคำทิ้งท้ายเราจะได้จบแบบสวยๆทิ้งท้ายสามคำเลยค่ะ
สำคัญเรียน CodeCamp ครับ
โอ้โหนี่แสดงนี่คือไม่ได้คิดมาก่อนใช่ไหมคะโอ้โหสุดๆเลยนะคะให้กับ3คำก็คือให้มาเรียน
ใช่ครับ งงเลยครับ
CodeCamp ทุกคนนะคะที่กำลังลังเลหรือว่าสนใจนะคะก็สามารถที่จะแบบถามเราได้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมีให้คำปรึกษานะคะวันนี้เราสองคนนะคะทั้งแนนแล้วก็พี่ต้นนะคะขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ